วสัญญา นาสัญญายตนะฌาน และแกตายไปเลย ไปเกิดเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหม อายุไขแปดหมื่นสี่พันมหากัป ท่านอุทกดาบส อาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละไปอยู่ชั้นนี้แหละ ส่วนอาราลาดาบสการามโคตเนี่ยเข้าถึงอากินจัญญายตนะพรหม ไปอยู่รองลงมาอีกชั้น ตอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านก็คิดเอ๊ะเราจะเอาความรู้นี้ไปสอนใครจะไปตอบแทนบุญคุณของอาจารย์สองคนเนี่ย ตายไปแล้วทั้งคู่เลยท่านบอกชิบหาย ชิบหายจากความดีงาม ในพระพุทธศาสนาที่ท่านจะได้ เพราะท่านรู้แล้วพวกนั้นพอหมดกำลังของฌานมันก็กลับมาเกิดมีรูปมีนาม สองท่านอุทกดาบสกับอาราลดาบส ไม่รู้จะไปสอนยังไงเพราะตอนนี้ท่านกำลังเชิญ ได้ทิพยสุขอยู่ในอรูปฌานสูงสุดกับรองลงมา ตอนนี้ถามว่าไอ้กัปเนี่ยมันนานแค่ไหนเนี่ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตั้งแต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าท่านเป็นสุเมธฤาษี ท่านไปเจอพระพุทธทีปังกรนั่นคือองค์ที่หนึ่ง ที่ท่านไปเจอและได้รับคำพยากรณ์ จากพระพุทธทีปังกรเนี่ยมาถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่สิบที่ชื่อว่าพระปทุมุตตระพุทธเจ้า และจากปทุมุตตระพุทธเจ้าเนี่ยมาจนถึงพระพุทธโคดมเนี่ยห่างกันสิบห้าองค์ พระเจ้ามาตรัสแล้วสิบห้าองค์ระยะเวลาหนึ่งแสนกัป ยังไม่ได้มหากัปเลย เพราะฉะนั้นมันจะยาวนานแค่ไหนก็คิดเอาเองก็แล้วกันผมก็ไม่รู้จะคิดยังไงเพราะตัวเลขในโลกนี้มันไม่มันไม่มีเขาเลยสมมุติว่าเอากัปหนึ่งมันนานแค่ ภูเขาหินศิลาหนึ่งลูกกว้าง ยาวสูงอย่างละหนึ่งโยชน์เอาผ้าแพรเนื้อดีเทวดาผ้าแพรเนื้อดี นะมาลูบครั้งหนึ่ง นะร้อยปีมาลูบครั้งหนึ่งร้อยปีมาลูบครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ภูเขานี่มันสลายไปหมดไปสึกกร่อนไปจนไม่มีภูเขา หนึ่งกับยาวกว่านั้นเขาเขาว่าอย่างนั้นนะ ผมไม่รู้จะ imagine ยังไงเพราะมันยาวนานเหลือเกิน เพราะฉะนั้นใครที่ไปเชื่อนักปราชญ์ก่อนที่พระพุทธมาตรัสเนี่ยแล้วก็ทำตามเดี๋ยวนี้ ทั้งอารูปภพทั้งสี่ชั้นก็ยังมีอยู่ แต่ท่านก็นึกว่าสุขแล้ว เพราะว่ามารลาวีไม่ได้ เช่นเดียวกันเนี่ยก็นึกถึงใครนะก็นึกถึงท้าวพกาพรหม ตอนที่พระเจ้าท่านไปเจอท้าวพกาพรหม ท้าวพกาพรหมในสมัยที่พระเจ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านเข้าฌานแล้วท่านก็เอาจิตไปอยู่ในพรหมโลกชั้นที่สาม ไปเจออิตาปกาพรหม อิตาปกาพรหมบอกโอ้ยจะว่าข้าพเจ้านี่ ไม่นิพพานได้ยังไงหมดทุกข์ก็ข้าพเจ้ามีทิพยสุขอยู่ตลอดเวลานี่พระพุทธเจ้ามาเกิดตั้งหลายองค์แล้วนี่ข้าพเจ้ายัง มีความสุขอยู่ยังไม่สลายไปไหนเลย เอ๊ะพระเจ้าจะสอนยังไงพระกาพรหมนี่มีมิจฉาทิฏฐิจะสอนอย่างไร เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพระกาพรหมเรามาเล่นซ่อนหากัน อ้าว ท่านหายตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวตถาคตจะตามไปดูท่านไปอยู่ที่ไหนแกก็ซ่อนไปทุก <laughs> มุมโลกทุกสุดขอบจักรวาลพระพุทธเจ้าหาเจอหมดเลย ตอนนี้ถึงทีพระพุทธเจ้าเป็นคนหาแล้วเป็นคนแอบ แล้วก็ให้ พระกาพรหมหา ท่านก็มีฤทธิ์เนี่ยแล้วท่านก็มีบารมีอภิญญาท่านก็เพียบ ท่านก็เลยเนรมิตให้ไม่มีตัว พระกาพรหมหาไม่เจอเพราะพระกาพรหมเป็น สัตว์ที่มีรูปมีนาม แกหาพระพุทธเจ้าไม่เจอ เลยยอมเลยพระเจ้าทีแรกก็ยอมก็ยังยอมไม่จริงอ่ะ เพราะแกได้ทิฏฐิของแกเนี่ยเห็นผิดเนี่ยเพราะอวิชชามันยังไม่หมดไปจากจิตวิญญาณ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่า เอาอย่างนี้พระกาพรหม ตถาคตจะบอกว่าตัวท่านเนี่ยอดีตเนี่ยท่านก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละ แต่ท่านเจริญจนเข้าฌานสี่ได้ บริกรรมจนเข้าฌานสี่ได้พอตายในฌานสี่ก็ไปเกิดเป็นเวหัพพลาพรหม เป็นพรหมมีลูกอายุห้าร้อยกัป พอหมดอายุขัยฌานเสื่อมตกลงมาเป็น สุภกินหาพรหมฌานที่สามเอ้ยเป็นพรหมเป็นพรหมลำดับที่เก้าเลยนะ แต่เป็นแค่ฌานสามละเอียดแค่นั้นมาเป็นสุภกินหาพออายุขัยของฌานมันเสื่อมท่านก็ตกมาเป็นอาภัสราพรหมว่าเกิดต่ำลงมาเป็นอาภัสราพรหม และพออายุขัยของอาภัสราพรหมหมด ฌานเสื่อมก็มาเป็นพกาพรหมตัวท่านนี่แหละ ยอมเลยครับยอมพระพุทธเจ้ารู้จริง เห็นไหมครับ จึงเชื่อเลยตอนที่ท่านไปเจอพกาพรหม ด้วยเหตุเนี้ยนักปราชญ์ทั้งสองกลุ่มเนี่ย นะกลุ่มที่เข้า ไม่มีสัญญาคือไม่มี จิตใจ อสัญญีอสัญญีปีในที่สุดก็ต้องกลับมามีเหมือน หรือพวกที่ไม่อยากมีร่างกายโดยใช้ องค์บริกรรมที่นำไปสู่ความไปเกิดเป็นอรูปภพ ในที่สุดมันก็ต้องเสื่อมอย่างนี้ หนีมารไม่พ้นหรอกครับ ด้วยเหตุนี้ตอนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้จึงบอกว่า อาจารย์ของท่านทั้งสองคืออุทกดาบสการามโคตโทษ อุทกดาบสรามบุตรกับอารันดาบสกาลามโคตชิบหายไปจากความดีก็ด้วยเหตุนี้ครับ เอ๊ะตอนนี้ เราจะอยู่กับมารโดยมารไม่มีอำนาจเหนือใจมันจะอยู่ได้ยังไงก็ต้องอยู่อย่างรู้เท่าทัน และอะไรเราที่จะทำให้เราอยู่อย่างรู้เท่าทันก็ต้องปัญญา อยู่ด้วยปัญญา แต่ปัญญาอย่างนักปราชญ์โบราณที่เสนอมาให้ฟัง ยังใช้ไม่ได้นั่นก็ยังไม่รู้เท่าทันจริง นะยังไม่รู้เท่าทันจริงก็ไม่ได้ก็ต้องพัฒนาปัญญาที่รู้เท่าทันก็คือ ภาวนามยปัญญา นั่นแหละครับ ต้องเข้าถึงภาวนามยปัญญาให้ได้ ตอนนี้ในในภาวนามยปัญญาคำว่าภาวนามยปัญญา ผมจะเรียนให้ท่านผู้ฟังเข้าใจว่า สิ่งที่เราได้พัฒนากันในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เกิดมาได้อัตภาพเป็นมนุษย์ และผมก็อยากจะชี้ทางให้พวกท่านได้เห็นว่าแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยผมเรียน จนสูงสุดในทางโลก นะเข้าสูงสุดในทางโลกผมได้ปัญญาเพียงสองสองระดับเท่านั้นก็คือสุตตมยปัญญาเหมือนที่ท่านได้ยินได้ฟังเนี่ยก็เรียกสุตตะกับ จินตามยปัญญาที่เราเอาไปคิดพิจารณาวิเคราะห์วิจัยเนี่ยเป็นจินตามยปัญญา สองตัวเนี่ยถ้าเราเจริญให้มากสั่งสมให้มาก ไอ คิว มันสูงแล้วก็เรียนจบปริญญาตรีโทเอกง่ายๆนิดเดียว สองตัวนี้หนีมารไม่พ้นเลย นะเขาสมมุติเรียกว่าปัญญา ไอ คิว ไอ้ปัญญา ไอ คิว เนี่ยถ้าเราใช้นำทางชีวิตวิบัติครับ แต่ถ้าใช้ปัญญา ไอ คิว ไปรับจ้างเขาทำงานหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวดีครับ เอาไปรับจ้างเขาสร้างนู่นสร้างนี่อย่างในกรุงเทพเนี่ยสร้างกันถนนกายไปกายมาจนผมงงไปหมดนะมันเจริญทางวัตถุ แต่มันก็หนีไม่พ้นมารครับ หนีไม่พ้นมารถ้าเราใช้ปัญญา ไอ คิว นำชีวิตวิบัติครับ ก็อย่างคนที่เขาทำให้เราดูเป็นตัวอย่างนะ หัวซุกหัวซุนหนีมารหนีไม่พ้นครับ สมัยที่ผมไปฝึกกรรมฐานกับท่านเจ้าคุณโชดก ผมก็ได้เข้าถึงภาวนามยปัญญา แต่ภาวนามยปัญญามันเป็นปัญญาที่เหนือสุตตมยปัญญาเหนือจินตามยปัญญาเข้าสู่ปัญญาสูงสุดที่เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาสูงสุดเนี่ยมันเกิดได้สองอย่าง นะคำว่าภาวนาเนี่ยคือทำให้มันพัฒนาให้มันเจริญขึ้น ก็พัฒนาจิตวิญญาณของเราเนี่ยก็ฝึกจิตให้ตั้งมั่นที่เขาเรียกสมถกรรมฐานเนี่ย ถ้าตั้งมั่นสูงสุดจนเข้าฌานได้ออกจากฌานได้อภิญญาเกิด และปัญญาตัวเนี้ยนะมันก็เป็นภาวนามยปัญญาแต่มันเป็นปัญญาที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับโลก ที่เขาเรียกว่าโลกิยะอภิญญา หรือโลกียานอันเดียวกันนะ นะโลกียานเนี่ยเป็นญาณสูงสุด ฝ่ายโลกถ้าใครนำปัญญาฝ่ายโลกตัวนี้มาใช้นำชีวิตก็เหมือนอุทกดาบสอาราดาบสเหมือนอิตาปกาพรหม ใช่ไหมในที่สุดแกก็ต้องมา มาเป็นทาสของมารอีกตกต่ำมามีรูปมีนามก็เป็นทาสของมาร ด้วยเหตุเนี้ย ภาวนามยปัญญาฝ่ายโลกีใช้ไม่ได้ ยังอยู่กับมารโดย หนีมารหรือเป็นทาสของมารอยู่ แต่เมื่อใดถ้าท่านเข้าถึง ภาวนามยปัญญาในส่วนที่เป็นโลกุตตระ ในการปรับพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองเนี่ยต้องทำภาคปฏิบัติ เมื่อเราเข้าถึงภาคปฏิบัติได้แล้วเนี่ยนะ ทีแรกผมไม่เข้าใจตอนที่ไปฝึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ไม่เข้าใจเพราะครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้สอน ท่านเจ้าคุณโชดกเป็นทั้งอุปัชฌาย์และเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานท่านไม่ได้บอกผมเลยว่าอย่างนี้เขาเรียกอะไรอะไรผมก็ทำเป็นแบบคนโง่เพราะเราเรียน สุตตามยปัญญามาแล้วจินตามยปัญญามาแล้วเราก็ทำตัวให้เหมือนคนโง่แต่ตรงกันข้ามคนทั่วๆไปเมื่อสุตตามยปัญญามากจินตามยปัญญามากก็นึกถึงว่าโอ้ยข้านี่สุดยอดแล้วเป็นถึงด็อกเตอร์แล้วนี่สุดยอดแล้ว ใครมาสอนมาอะไรก็เหมือนน้ำชาล้นถ้วยเอ๊ะพูดแล้วมันจะจริงหรืออะไรก็คิดอย่างนี้ในสุดพัฒนาไม่สำเร็จหรอกครับ แต่ถ้าใครทำอย่างผมเนี่ยทำเป็นคนโง่ถึงจะเรียนมาสูงในทางโลกก็ทำเป็นคนโง่ แล้วก็เชื่อครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้ผู้ผ่านประสบการณ์เชื่อและทำตาม อย่าทำเป็นน้ำชาล้นถ้วยแล้วท่านก็จะสามารถเข้าถึงภาวนามยปัญญาได้อย่างง่ายๆเนี่ยพอผมไปก็ ไปได้เรื่อยๆพอไอ้สมถะมันก็อภิญญาภิญญามีหมดเลยอ่ะ ขนาดไปเห็นเทวดาท่านบอกไม่ใช่เพราะกลัวจะหลงแบบแบบพระพรหมหลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครูบาอาจารย์ก็บอกไม่ใช่ให้กำหนดถ้าให้มันหายไปอย่าไปเล่นถ้าขืนไปติดแล้วจิตตกเป็นทาสเดี๋ยวมันก็กลับมามีรูปมีนามเดี๋ยวในที่สุดก็ตกเป็นทาสของมาร ท่านก็เลยบอกให้เลิกผมก็เชื่อท่านนะถ้าเป็นคนโง่ต้องเชื่อแล้วก็ทำตามให้ได้แค่นั้นเองในที่สุดเราก็มาเดินสาย วิปัสสนาปัญญา ในสมถะนี่ใช้ไม่ได้อย่างอาราดาบทอุทกดาบทใช้ไม่ได้เราก็มาเดินสายวิปัสสนา เพราะสายวิปัสสนาเนี่ยการพัฒนาปัญญาตัวนี้มันมีอยู่สองระดับ มันยังมีวิปัสสนาปัญญาที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับโลก กับวิปัสสนาปัญญาหรือวิปัสสนาญาณที่มันหลุดโลกหรือมันพ้นโลกมันมีอีกสองส่วน อย่างในกร